มื้นี้ก็เป็นอีกมื้หนึ่งเนาะที่ตอกอยังอยู่กรุงเทพปวดหันได้กลับประเทศลาวเอ่อยังเลาะยังลองอยู่กรุงเทพมีเละเทงว่าอากาศจะฮอนซ้ำใดเนาะแต่พวกเขาสามคนพอแม่ลูกกันสู่ตายด้วยการย่างเอาทุกคนบวได,ดเอ้์ลรถอีหยงเลยย่งจนมหมอฮอดห้านเข่ามันไก่เนาะมือวานี่ก็กิกนเข่ามันไก่แล้วมื้อนี้ไอตอนนี้ก็อยากอีกแบบคือมุฟออนได้จากเข่ามันไก่เลยส่วนเจนนิเฟอร์ก็แบบแก้มแดงอุดปุ้ยเลยฮอนแหงและมื้อนี้ไอ ตอนนี้ก็สั่งน้ำสาไทยมากินอีกส่วนเข้ามันไก่นี่ตอกกรามาคือกันเนาะให้กินก็กินได้เรื่อยๆกินได้ตลอดแล้วตอกก็กินเมื่อเตดจานเดียวสำหรับไอตอนนี้เมื่อไปทรงจานทุกคนยังใครเนาะมื่อโกนหันสามจานเลย <c oughs> แล้วอีกอย่างเข้ามันไกอยู่ไทยก็บแซบกว่าอยู่อินโดไลท่าเลย <c oughs> หลังจากที่กินเข้าเร้วเนาะอากาศฮ้อนก็่าจะกลับไปหงเฮมม่กนแต่ผัดมา เวแอนแพตินัมกรอนแล้วก็เลยได้สุดเด็กน้อยไป3ส,สุดเนอสุดละ200บาทแล้วก็มาฮงแฮมเจนนิเฟอร์กันรับเลยเมื่อยแฮงเนอพาคนยางนี่อั่ะน,นะ เจนีเฟอ์ย้ำได้กับโบตื่นจากเ่อนอนบักนโดนสามชั่วโมงละก็เลยแบบว่าไอตอนนี้ยัหิวเข้าเนาะลรวบอกตอกหันสร้างอันนี้มาให้กินเน่เพราะว่าตอนอยู่อินดูขนาเพิ่นอยากกินแหงละโซกซื้อบุได้นอนอยู่อินดูขนาเพิ่นเคยกินตอนสมัยยังน้อยว่าสั้นตอกว่ายุไทยมีหลายตอกเคยว่าลุงเสียนนะก็เลยมานี่เพิ่นกระท่วงตอกนอะว่ายุ่สยสร้างไม่กินเน่ไปพาไปกินเน่ย่างนะตอกก็โซกห้าเนาะซอกเี่ไใดกับบุหู้จะไปซื้อใส่ล้พอดี เ,ออเบิ่งออนไลน์แล้วมี้านขายก็เลยสร้างมาให้แล้วสองกองออทั้งเมิดนี่กับมิดประมาณ136บาทเนาะทั้งรวมค่าส่งเอียงพรอมคือแบบเบิ่องสีหนาค้นดีใจได้กินสำหรับต๊อกเคยมีประสบการณ์แบบว่าบคอยโอเคปันดกัะอันสาหลายพวงุุนเนาะพะว่าเคยกินแล้วมันขาวหันนีตกเลยแบบบุก้ากินปันด แต่ว่าบาดมาลองซิมเือนนี้แล้วแบบเออรสชาิมันแบบแซบเลยบกเขาแล้วกะมันแบบเวลาเขาหยับเนามันแตกอยู่ในปากอย่างนะโคตรแซบเลยบาดนี้เจนนิเฟอร์ก็ตื่นนอนตื่นแล้วก็หิวพร้อมก็เลยแบบให้กินขนมปังกล้วยอันนี้ไปโกนหลังจากนั้นก็เเกี่ยโตูวิพากันออกไปนอกอีกแล้วออกมาหอบนี่ก็คือค่าแล้ว,วนอนมืดเมืดแล้วส่วนรถยุทถนนหนทางก็ค่อนข้างว่า อยากติดแน่เบิ่งนี่เบื่องทางเนาะนี่เลยทุกคนอยู่นหนาเนซนทันเวอร์เนาะรถดติดหลายอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่แบบโบอยากเอิ้นรถดธนาย,ย้อนว่ามันติดแล้วเขาก็ต้องได้ท่าโดนแล้วอีกอย่างเจนนี่เฟอร์ก็โบคอยจะทนอีอย่างใดปานใดเนาะก็เลยเลือกที่จะแบบคีบ BTS หรือว่ายางเอาประมาณนี้เนาะพอเขากับโบไ,ไ,ไ,ได้ไปใส่ไก่ก็มีแต่ สยามพารากอนอยู่สยามอยู่ประตูน้ำอยู่แพตินัมแบบนี้นะว่ามันฮอนแหงเนาะตอนสวยเมียกะฮ้อนจนแบบเออบ่อยากไปใส่เลยก็เข้าห้างยังเดียวเพราะจะเย็นเนยอย่างนั้นนะอันนี้กลับมาสยามพารากนอนนาะมากินเข้าอยู่ซันลุ่มอีกแล้วทําอิดไอตอนนี้ว่าจะกินเข้ามันไก่อีกทุกคนแต่ว่ามันรอคิวยาวแหงเนาะคนหลายหลก็เลยเปลี่ยนมากิน เป็นเส้นนั่นกลวยเตี๋ยวแบบนี้เนาะตอกหันสั่งมาก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟจะเป็นสีตาบวัวแบบนี้แล้วตอกให้อ้ตโนี่ชิมเบิรงว่าจะกินโบอย่างะนะเรากัดชิมเนาะชิมแล้วแล้วเราก็ว่าแบบเออมันหวานโพดเคยบอมากักแต่ที่จริงะนะสำหรับตอกอันนี้มันโมหวานปันดัเนาะตอกกังงว่าไอตัวนี้ว่ามันหวานโพดทั้งท้งที่อาหารอินโดนะโคตรหวานหวานกว่านี้อีกหลายเท่าเลยแล้วตอกก็ไปสั่งกว๋วยเตี๋ยวน้ำใสแห่อ้ตโนี่แทนเนาะเพื่อนก็มกักตัวนี้หลายกว่าสั้น สำหรับตอกเองกับบได้กินกว๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนี่โดนโดนหลายปีเลยหละและกับโบเคยได้เหตุกินเองจากเถอ่นอนนมูนี่ก็ได้กิ่นแบบเออสุดยอดเลยถึกใจแฮ้งสำหรับแปนไผ่ที่อยู่ไก่บ้านและได้กลับมาบ้านได้กินอาหารที่เคยกินได้เห็นบรรยากาศที่เคยอยูได้อ่านว่าภาษาที่ตัวเองเข้าใจดีอย่างนะมันโคตรมีความสุขเลยทุกคนสำหรับเรื่องเซนๆนแบบนี้ต้องไว้ใจแอตตอนนี่เลยถึกใจแห้งมากกิ่นสุดๆว่าซัน และยังบอพอทุกคนยังสั่งขา้ขาวขาหมูมากินอีกจานหนึงแบบนี้ไอตอนนี้เลยโบเมนตกเนาะความว่าเพิ่นกินเกงกินหลายแล้วก็ถืกใจอาหารไทยที่สุดเลยสุดท้ายก็ไปสั่งไอครีมเนาะกะเลมเหมือนกะทิแบบนี้มากินคือเกา ไอตอนนี้เป็นคนที่มักกินอย่างแบบเกา่าซ้ำๆคือเกา่มามักแบบไดก็กินแบบนั้นกินได้ทุกมือ้อกินประมาณ3-4มี่มือแล้วเราจะเบือ่อแล้วเราจะเปลี่ยนแนวใหม่สำหรับคลิปมื่อนี้ก็ลงซ้ำนี่เนาะยังมีอีกหลายคลิปเลยยังทันันต,ต่อ